สหภาพยุโรปหรือ อี ยู สามารถปิดดีลการค้ากับสหรัฐได้แล้ว โดยลดภาษีนำเข้าลงมาจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำถามก็คือ อี ยู ต้องเอาอะไรไปแลกบ้าง ด้านตลาดหุ้นสหรัฐเดินหน้าขึ้นต่อ ยังทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องครับ เช้าวันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ มีการหารือกันระหว่างผู้นำสหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ กับผู้นำของยุโรป ประธานคณะกรรมาธิการ อี ยู เออร์ซูลา ฟองเดอร์เลเยน แล้วสุดท้ายนะครับ สามารถปิดดีลข้อตกลงการค้ากันได้ โดยสหรัฐลดภาษีนำเข้าให้กับ อี ยู จากเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลืออยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยสิ่งที่ อี ยู ต้องเอาไปแลกครับ หนึ่ง อี ยู ต้องมีการซื้อพลังงานจากสหรัฐมากถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ สอง ครับ อี ยู เขามีแผนในการลงทุนในสหรัฐอยู่แล้วประมาณ หกแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาม อี ยู จะมีการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มหาศาลจากทางสหรัฐด้วย ขณะเดียวกัน อี ยู ก็จะมีการเปิดตลาดให้กับทางสินค้าของสหรัฐภาษีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ก็คงไม่ใช่ทุกกลุ่มสินค้านะครับ รวมถึงอาจจะมีกรณีของโควต้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยด้านเออร์ซูลา ฟองเดอร์เลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปก็บอกนะครับ ว่าภาษีที่สหรัฐจะจัดเก็บจาก อี ยู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้รวมทุกอย่างแล้ว แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์บอกว่ายังไม่ได้รวมยารวมถึงกลุ่มของโลหะเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมนะครับ และทรัมป์ก็สำทับอีกต่างหากว่านี่คือข้อตกลงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการทำมาครับ แล้วผลพวงจากการปิดดีลกันได้ระหว่างสหรัฐอเมริกากับ อี ยู นี้ ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นล่วงหน้าของสหรัฐขึ้นไปต่อนะครับโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์ล่วงหน้าครับ ซึ่งตอนแรกจ่อๆอยู่ว่าจะทุบสถิติหรือไม่ สุดท้ายเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็สามารถทำลายสถิติเป็นจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ ดังนั้นเดี๋ยวรอดูดาวโจนส์ตัวแม่ค่ำคืนนี้เปิดตลาดมา จะสามารถบวกแล้วก็ทำ all time high ได้หรือเปล่า ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เดินหน้าทุบสถิติมาตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ ในช่วงประมาณรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าด้านราคาทองคำตลาดโลกเองเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อย ยังไม่ยอมไปไหนเลยครับ ล่าสุดตอนนี้มาอยู่แถวๆ สามพันสามร้อยสามสิบ เหรียญอยู่นะครับ ดังนั้นกรอบตอนนี้แนวรับที่นักวิเคราะห์ให้เอาไว้คือ สามพันสามร้อย ถ้วน แนวต้านคือ สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ขณะที่ราคาทองคำของไทยก็ย่อตัวลงมา เงินบาทนิ่งๆทรงๆตัวนะครับ อยู่ประมาณ สามสิบสอง บาท สามสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐกรอบทองคำของไทยนักวิเคราะห์ให้แนวรับเอาไว้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถ้วนกับ ห้าหมื่นห้าร้อย แนวต้านก็คือ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนโจทย์ของประเทศไทยเราก็จะยากกว่าประเทศอื่นอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผนวกเข้าเป็นเรื่องเดียวกันแล้ว ระหว่างการเจรจาเพื่อขอให้สหรัฐปรับลดภาษีจาก สาม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่กำลังจะมีผลในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ กับเรื่องของการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชา เนื่องจากโดนัลด์ทรัมป์เขามีการประกาศเอาไว้นะครับ ว่าจะไม่เจรจาข้อตกลงการค้ากับทั้งกัมพูชาแล้วก็ไทยด้วย ถ้าเกิดทั้งสองประเทศยังไม่ยอมหยุดยิง ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้ครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ตอนบ่ายสามโมงจะมีการเจรจากัน ระหว่างฝั่งของกัมพูชาก็คือนายกฮุนมาเน็ต ขณะที่ฝั่งของไทยก็คือคุณภูมิธรรม รักษาราชการแทนนายกจะไปเจอไปเจอกันที่ประเทศมาเลเซีย แล้วก็จะมีคนกลางหลายชาติเลยนะครับ นอกจากมาเลเซียแล้วยังมีสหรัฐด้วย ยังมีจีนด้วย พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงกันบ้างครับ กับการเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้นที่มาเลเซีย มีกี่ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ